ครับวันนี้เราก็จะไป Bonn กันนะ เป็นเมืองหลวงเก่าของเยอรมัน ก็คือเปรียบเสมือนอยุธยาบ้านเรานั่นเองนะครับ เราเดินทาง วันศุกร์ นะ
Nächster Halt, Winnweiler.
ทุกคนเมื่อกี้เราโชว์โง่มากตกใจ อยู่ๆรถไฟมันก็ดับเครื่องใช่ป่ะ ตอนนี้เปิดเครื่องละ มันดับเครื่องไปเราทุกคนในเนี้ยก็ลงหมดเลยเว้ย เราก็คิดละไอ้เชี่ยเอาละไม่จะต้องเปลี่ยนขบวนปะวะ สรุปก็คือ เอ่อเขาจอดสิบนาทีเฉยๆดีนะ มีคนขึ้นมาพอดีเราเลยถาม แล้วเขาเสือกลงพร้อมกันหมดทุกคนอ่ะ เราก็เหวอเลย <laughs> ลืมดูในแอปว่า อ๋อ โอเค มันนั่งมันจอดสิบนาที เราน่าจะถึง Bonn ตอนสามทุ่มครึ่งนะครับ แล้วเราก็จะถึงบ้านเพื่อนตอนประมาณสี่ทุ่มนิดๆ <sighs> ตื่นเต้น Bonn อยากไปแล้ว เป็นเป็นเมืองที่เราอยากไปมากๆ Bonn โคโลนนะ เราจะไปเที่ยวสองเมือง ตอนนี้มาต่อรถไฟอีกคันหนึ่งก็คือไม่มีบุญนะครับ ยืนยาวๆไปเลยสองชั่วโมง อืม เราถึง Bonn แล้ว ก็เลยต้มมาม่ากิน มาม่าที่ผ่าน แบบว่ามาจากไทย
สภาพคือดูเย็นสัตว์
สภาพยืน
อันนี้เข้ามาจากไทยเหรอ
ใช่
ไอ้เหี้ย ยังไม่หมดอายุ
ตอนนี้เราก็วิ่งมาขึ้นรถบัสนะครับกำลังจะเข้าเมืองแล้วก็ข้างหน้าเรามีรถชนกัน รถบัสกูจะไปยังไง เราได้เที่ยวกันไหมครับ วันแรกที่ Bonn ก็เริ่มเลยนะฮะ
เวลามึงมาทำไมมันชอบมีอะไรวะ
เราชอบมีเรื่องตลอดเลย
กับ ฮัลโหล
อันนี้คือพี่นาตาลีที่ทริปที่เบอร์ลินนะฮะ
คนเดิมค่ะคน
แต่แต่ว่าคลิปเออแต่คลิปยังไม่ลงอ่ะ
คนดีคนเดิม
อืมก็ยังถ่ายได้อยู่นะ ตอนนี้เราอยู่ที่ฮาริโบช็อปที่เราอยากมามากๆเลยนะครับ
เอาให้ตายห่าไปข้างนึง
หนึ่งกิโลแดกไปเลย
ผมชอบรถนี้
อืม
แอดเปีย ข้าง
เราอยู่ที่ฮาริโบช็อปแล้วนะทุกคนน่าอร่อยสัตว์ Yeah, that's so cute.
Cute I know yes so cute ค่ะของ
อืมพวงกุญแจ กุญแจหรือแบบ
ฮารีบุมากขึ้นเลย
นี่คืออะไรวะ
คุณพ่อบอกซึ่งเออที่สุด
อ๋อ
พวงกุญแจ
อืม
ชิม
แล้วก็ซื้อเราไปทำเอง
มันก็ตื่นเต้นดีนะ
คนรักฮาริโบแบบเราก็คือหลงรัก Bonn มาก
อ๋อมันจะมีขนาดเหรอ
ๆ หรือว่าเราจะตักอะ <laughs> ตักอย่างละชิ้น
ไม่ไม่แต่ว่ามัน มันจะต้องซื้อกล่องเนี่ยมันจะมีราคาบอกมันไม่ได้ชั่งน้ำหนัก
มี อ๋อจินจ้ะ
ใช่
หกจุดเก้าเก้ายูแต่ว่าได้เยอะสัส เจมว่าคลิปเนี้ยที่เจมทำเป็นคลิปแยกได้หนึ่งคลิปเลย อันนี้เจ้าถิ่นอยู่บอนนะครับชื่ออ่ะ
สวัสดี นาตาลีนะคะ
ครับ เป็นนาตาลีเกียวโปวาครับ Miss Universe สองพันห้า ครับ ใช่ป่าวะสองพันห้า วะไม่รู้
ไม่รู้
เฮ้ย ที่นี่มีแอร์ว่ะ
เขาบอก Jetzt kommst du in den Beutel เพราะว่านะ Jetzt kommst du in den Beutel. Stell dir zwischen Beutel und Goldbärenband. Schaue durch das Fenster des Beutels und geht möglichst nach Foto.
แปลว่าให้เข้าไปถ่ายในซองได้
ไม่ ก็คือเข้าไปถ่ายในนี้ได้นะเข้าไปเลย
เราจะเข้าไปใน
แล้วก็ทำหน้า happy happy เลยนะ เดี๋ยวถ่ายให้
เราจะไประบายสีกันนะครับ เมื่อกี้ก็ไปถ่ายรูปมาแล้วนะฮะ ตรงโน้น
อ๋อเนี่ย
ชอบชอบ
แต่ก็จะแพงกว่าที่เยอรมัน
อืม แต่ชอบโซนนี้มากเลย นี่คือเป็นแบบลายฝรั่งเศส
กระเป๋าน่ารักนะเจม ชอบ
ใช่ อาจจะซื้อไนท์คิดก่อน
แต่อันนี้มันทนกว่าไว้แบบ einkaufen มันก็จะอันนี้แต่ว่าอันนี้แบบตอแหลตอแหลอะมึง
สวยดี ก็หนึ่งแล้วหนึ่งหนึ่ง
ไปเรียน ตอแหลตอแหล
ขอถ่ายนี้แป๊บนึงนะ อันนี้ฝรั่งเศสนะครับ อันนี้เป็นเดนมาร์ก แล้วก็เบลเยียม ออสเตรียนะครับ แต่ชอบชอบสีดำๆนี้มากเลย <laughs> คือ
มึงชอบใช่ปะ เกลียดมากเลย
นี่คือจะเป็นประวัตินะครับ เน้นถ่ายฮะ เราเน้นภาคเอา <laughs> มันน่ารักจิกไปหมดเลยทุกคน เราอาจจะซื้ออันนี้นะ นะครับเราเปลี่ยนใจซื้ออันนี้ครับ
เฮ้ยมึงอันนี้คือเยลลี่ว่ะ
ใช่เหรอ
เออเยลลี่แบบมิ้นท์
Español España นี่นะครับ แล้วก็มาซื้อแล้ว เย้ น่ารัก
ถามเขาว่าอ๋อ คือพูดนะต้องพูดนะ
ไม่มีความสุขจังเลยอ่ะ
happy สามเซนค่ะ
ครับ นั่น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 แต่แบบแม่งสะท้อนแสง
ตลกดี ดีอะมึง
ดีมากข้าวมันไก่ ขอบคุณบริษัทโลโบนะครับ ที่คิดค้นสิ่งที่ดีงามขนาดนี้ ฮ่ากินดีกว่า นี่คือสะพานพระรามแปดแล้วครับ นี่มาริมน้ำแล้วนะครับ
ได้ใช่ได้
รูปปั้นผีเสื้อสมุทร
ตรงนี้เหมือนใคร
หืม
เหมือนแบบประวัติศาสตร์อะ
โอเค คนนี้คือใคร
เขาน่าจะเป็นกษัตริย์เฮนริกสักสักที่หนึ่ง
พระเจ้า เขา โอเค
เฮนริก
อันนี้นะครับก็คือ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีข้างหน้า
อ๋อโอเคนะฮะ
ไม่ใช่ มันมีอีก
เราเพิ่งลงป้ายรถเมล์มานะฮะ เมื่อกี้เกือบลงผิดป้ายด้วยฮะอ๋อ
อยากดูอะไรลองลองขึ้นขึ้นมาอยากดูอะไร
เดี๋ยวมาดูกันฮะว่ามีอะไรบ้าง
กู ไม่เคยไปสักอัน
นี่แหละไปนี่
ไม่เคยไปสักอันเลย
This is a city center walk leading to the place more โอเค อันนี้แหละ
ก่อนไปกูต้องกูต้องมาสักหน่อยละ ไม่เคยไปสักอันเลย
<laughs> ถ่ายกันนะครับ ถ่ายรูปเหรอ เราควรถ่ายรูปใช่ไหม
ได้หมด แล้วแต่อยากทำอะไรทำเลยเดี๋ยวที่
ทุกคนคิดว่าร้านนี้อ่านชื่อว่าอะไรครับ
ขี่หมา
<laughs> Oh my god <laughs> Monument something ถ่ายไว้ก่อนนะครับทุกคน อ่ะเขาได้แล้วไม่ใช่แล้ว
ต้องชมมาเมืองเขาต้องชมเมืองเขา
อืม ก็ตรงนี้สวยมากครับทุกคนแบบมากๆอ่ะจริงๆก็ไม่ค่อยสวยขนาดเราก็ คือเราชินกับชินอ่ะ คือแบบว่า
อยากกินไอติมอ่ะเจมแต่ไม่ใช่ตอนนี้นะหมายถึงว่า
โอเค
อีกสักพักกินไหม
ได้ได้ครับ
จะชวนกินไอติมไอซ์ลาบอ
Here is properly
ปกติไม่ค่อยมีเพื่อนเท่าไหร่เนาะก็เลยเพื่อนมาก็เลยชวนเพื่อนมากิน
<laughs> เศร้าอ่ะ
ฟังไป
ไปเพื่อนเหมือนกันครับทุกคน ตอนนี้คือเราเครียดมากเว้ยเพราะหมดตั๋วเก้ายูโรคือเรารู้สึกว่าเราจะเหมือนถูกติดไว้ในเมืองบ้านนอกของเราอะ
โอ้โห
นี่ก็คือบ้านของบีโธเฟนนะครับ
ตลกปะเนี่ย
อันนี้คือฟรีว่ะ
Fifty years ago, Bonn was the residence of the Electors of Cologne.
เฮ้ย เชี่ยมีอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ อันนี้คือฟรีนะครับ
In the eighteenth century, it had eleven thousand inhabitants. Little Ludwig spends only the early
ก็ประเห็น เรา
ได้ไหม
years of his childhood in the Beethoven house. During his twenty-two years in Bonn, the family often moved house within the city.
อุ้ยเห็น รูปสีเขียวไฟเขียวเป็นรูปบีโธเฟนอะ เออ ป่าย คืออะไรไม่รู้นะฮะ
เคยมาซื้อโดนัทร้านนี้กินแต่ว่าไม่อร่อย ถูกแต่ว่าไม่อร่อย
นี่คือรีวิวของจริงนะครับทุกคน
รีวิว ไม่อร่อยไม่อร่อย
ก็จะมีเด็กมานั่งเล่นน้ำนะ คนยุโรปเขาแบบอากาศร้อนก็มาเล่นน้ำกันอย่างนี้แหละฮะน้ำพุ ป้อมปราการ สมัยเก่า
ศตวรรษที่สิบสาม
โอเค
ประมาณนั้น เท่าที่เข้าใจอ่ะ
โอเค
เท่าที่กูเข้าใจเป็น
ครับ ได้ฮะ นี่คือคนที่อยู่ที่ Bonn นะฮะ
สวัสดี
ซึ่งเขาก็เพิ่งเคยมา
อยู่มาเจ็ดเดือนก็คือเพิ่งเคยเที่ยวปกติวันอาทิตย์ก็คือไม่ออกเหนื่อย
<laughs>
อยากนอน
พี่คนที่อยู่ที่บอนนี่เขาเรียนได้ทุนที่สนใจเขาเคยแบบมาส่งงานอยู่แถวส่งของที่นี่นะฮะ อ่า นี่คือบอนเราตามรอยพี่เขา
อืม
<laughs>
แต่ใหญ่ที่นี่ก็ใหญ่อยู่นะ ไม่ได้เล็กขนาดนั้นก็โอเคอ่ะ
หอศิลป์เอาเราไม่ใช่ ท่านผู้นี้ก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า
เหี้ย
<laughs> เราจะ
ก็ได้ไหม
ตัวนี้มันสวยมากๆนะฮะ แต่ว่าข้างบนคือซ่อม ไม่รู้เข้าได้ไหมอ่ะ
ถ้าเราเข้าตัวเขา
ถ้าเขาเข้าเราก็จะเข้านะฮะ
เป็นนิดเดียว
อุ๊ย
ลองดูเขาเข้า
จบก็คือมีคุณลุงเขาเขาเข้าเปิดประตูแล้วก็เดินเข้าตามครับทุกคน ใช่ทุกคนอันเนี้ยคือแบบว่าที่เราไปมาอันเนี้ยคือมันสวยที่สุดด้วยความมันมีควันควันฝุ่นฝุ่นด้วย สวยจัง ให้ดูตรงนั้นมันมันจะมีฟัน มีควันมีฝุ่นนะไม่รู้ในกล้องจะเห็นชัดไหม แต่นี่ก็สวยเหมือนกัน เราลงมาข้างล่างนะครับ มุมนี้ก็สวยนะครับทุกคน ใช่
ขอเรียนแล้วกูตกใจเอ้ยถามมีอีกอ่ะ
นี่คือสวนอะไรครับ Hofgarten
เป็น part of อันนี้เป็น Kunstmuseum ก็คือ
นะเนี่ย อ๋อ museum
art art museum yeah
อันนี้เป็น Uni Bonn
ส่วนหนึ่งของ Uni Bonn
ส่วนหนึ่งของ Uni Bonn
ก็มีหลายส่วนอยู่
นี่ก็คือโรงเรียนที่พี่ นาตาลีเรียนนะครับผม
นาชลี
ซึ่งเจมปวดฉี่นะฮะ ก็คือเข้าไม่ได้ เสียใจ ไปละบ๊ายบาย
แนะนำอยู่นี่นะคะ
นะฮะมาเรียนได้นะฮะนะฮะเป็นของเอกชนนะฮะ
เชิญมาเรียนได้
แพงนิดนึงนะ
แพง ไม่นิดอะแพงเยอะอยู่อะ
เออ
มากกว่าเงินเดือนกูอีก
ครับผม เรากำลังเดินแบบไม่ใช่ Google Map ใดๆนะฮะ จะไปมหาลัยไม่รู้จะได้ไปถึงหรือเปล่านะฮะ ฮึบฮึบ
เอา
อืม นี่เราก็จะเดินไปอุนินะครับ
เดินไปเรื่อยๆ
ยังมีบ้านอยู่ตรงนี้นะฮะ น่าจะดีน่าดูเลย
English das ist auch
จ้ะ
Deutsch das ist Deutsch Ah, du kannst auch das nehmen. Das ist auf Deutsch. Ja.
อ่า ไปด้วยฮะ
It's in German, not English, but
โอเค
you can ask your host that can translate for you if you really wanted to.
Dankeschön
I think it's gonna have in English.
Für der Uni Bonn.
Yeah. Water.
วันนี้เรามาประถมนิเทศนะครับ ที่มหาวิทยาลัยบอนนะครับ ทุกคนดูตรงนั้นนะฮะ เราจะปิดไม่ให้เห็นเขานะฮะ เขานั่งหนังสืออยู่นะฮะ ชิลมากคนที่เนี้ย ไม่เคยมาเหมือนกันแหละ <laughs> ทุกคน แล้วก็ museum นี้เป็น museum หินที่แบบมันเหมือนร้างเลยนะคนแต่เมื่อกี้เข้าไปละมันเปิดอยู่แต่แบบเราไม่ได้สนใจหินค่ะ ตอนนี้เราอยู่ตรงสวนมหาลัยนะฮะ
ไม่ใช่ชอบ
เมื่อกี้เราจะบอกว่าเราไปเข้าห้องน้ำ
เนี่ย
<laughs> ไปเข้าห้องน้ำฟรีมา ไม่รู้ว่าต้องเสียตังค์ไหมอะนะคือเอ้ยไม่ต้องเสียตังค์แต่ไม่รู้มันเป็นของร้านกาแฟหรือเปล่าแต่ก็เห็นคนเข้ากันเยอะนะเขาก็ไม่ได้ซื้อร้านไม่ได้ซื้อเหมือนเราอะไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ต้องเสียตังค์ไม่เสีย ครั้งแรกที่
งง ตรงนี้สวยมาก ก็เป็นสวนนะครับ ร่มรื่นดิหินเมื่อกี้ แต่ด้านนี้สวยเลย ร่มรื่นจังไปเขาลงไปข้างล่างเลย ลงไปข้างล่างได้เก๋ๆวันนี้เรามาประถมนิเทศนะครับ
I wish I wish ฝาก Tilly Birds ด้วยนะคะ
ตอนแล้ว
ฝากไปฟังเพลงด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ
งง
ไม่ดำเลย
ฝรั่งเขาไม่เคยเห็นดอกบัวกันนะทุกคน
ฝั่งของฝรั่ง
แล้วก็ฝรั่งเขาไม่เคยเห็นต้นกล้วย เอ้ยเมื่อกี้เขาไปไหนกันแล้วเมื่อกี้เขายังมุมต้นกล้วยอยู่เลย
ไปดูกล้วยไหมล่ะ
ไปไป ไม่รู้จักต้นข่ามาก่อนเลยนะครับ แต่มาเจอต้นข่าที่เยอรมันว่ะ เฮ้ย ทำจริง แล้วก็ต้นกล้วยนะฮะ ตอนนี้นะครับ เจมก็นั่งเครื่องบินมาลงที่เชียงใหม่นะฮะ สวนพฤกษาศาสตร์นะ <laughs> ไม่ใช่ อยู่ที่บอนอยู่นะครับ เข้าฟรีด้วยทุกคนแล้วมันดูดีแบบดีมาก ตรงนู้นอีก ทุกคนเคยเล่น Harvest Moon ไหมครับ รุ่นเดียวกันไหมนะทุกคน
ไม่กว่ามันคือ The Sims เว้ย กูอิน The Sims มากกว่า
อ๋อ The Sims เหรอโอเค
The Sims ก็มีแบบเป็นกระจกนี้ไหนมหาลัยมึงวะเจมส์
จริงเหรอ นี่แหละมหาลัยนะครับ นี่คือทั้งหมดนี้ก็คืออยู่ในมหาลัยแล้วนะครับ
ว่าได้มากินแบบนี้
ใช่อันนี้มากินร้านเอ่อ Five Guys นะครับ
ใจเหมือนกันนะเนี่ย
เป็นแบบร้านอเมริกันนะฮะ แล้วคือในเนี้ยมีเบคอนด้วย เราอยากลอง พนักงานบอกว่าไม่อร่อย <laughs> แล้วก็เบอร์เกอร์
มันทำหน้าแบบเอออย่างวะ
เออแต่เราอยากลองนะฮะ ก็ร้านเป็นอย่างนี้นะทุกคน
เต็ม
เมื่อกี้กินแล้วมันมีความแบบหวานๆ
มันหูว่าอะไรนะ
แล้วก็กินแบบเค็มๆเบคอนไม่แย่นะทุกคน โอเค love it ก็คือแบบทุกคนแบบเบคอนบางทีแม่งใหญ่เกินมันดูดไม่ขึ้น
เยอรบุญ เยอรบุญ
อืม โรยสปาเกตตี้นะครับ นี่ก็คือนั่งแบบกินแล้วก็ดูคนอย่างนี้ชิวๆนะฮะอีกเราจะต้อง เดี๋ยวเราจะกลับ เดี๋ยวเราจะต้องกลับบ้านนอกเมืองของเรานะครับ ขึ้นจากที่นี่หกโมงครึ่งจะถึงบ้านห้าทุ่ม สู้ชีวิตป้าเก้ายูโร ticket บ๊ายบายนะครับทุกคน bye Tschüss ciao.
Yeah, I hate being around me.